กราบเรียน ท่านประธาน วุฒิสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวจารุณี ฤกษ์ปราณี รองประธานคณะกรรมาธิการคนที่ห้า จะมาเสนอค้นพบในส่วนสถาบันและบทบาททางสังคม แบ่งออกเป็นสามส่วนดังนี้ ในปัจจุบันด้านการเมืองในปัจจุบันผู้หญิงได้เริ่มต้น มีบทบาทสำคัญทุกภาคทุกส่วนยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจ ภาคการเมือง ผ่านกันเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา นักการเมืองท้องถิ่น แต่ในความเป็นจริง ในส่วนของสตรีในตำแหน่งทางการเมืองและการบริหารระดับสูงยังต่ำยังต่ำกว่าที่ควรจะเป็นในระดับประเทศชาติและท้องถิ่น ซึ่งเป็นปัญหาดังกล่าวเกิดจาก ทัศนคติ ทางการเมืองเป็นเรื่องของผู้ชาย สตรีไม่ควรมีหน้าที่ทางการ งานเหนือผู้ชาย จากสาเหตุดังกล่าวส่งผลให้จำนวนสตรีในรัฐสภามีความท้าทายของประเทศที่ต้องถูกนำไปสู่เพิ่มจำนวนสตรีในรัฐสภาต่อไป มาตรฐานสิทธิและสวัสดิการซึ่งประกอบไปด้วยด้านการศึกษาสตรีมีสิทธิที่จะศึกษาฟรีตั้งแต่อนุบาลระดับประถมศึกษาโดยไม่มีจำกัดสิทธิเนื่องด้วยเหตุแห่งเพศ ด้านแรงงานอาทิการคุ้มครองการใช้แรงงานสตรีสิทธิการลาคลอดและการเลี้ยงดูบุตรสวัสดิการการรักษาพยาบาล ด้านสุขภาพ ทั้งการส่งเสริมการมีบุตรอย่างมีคุณภาพสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติประกันสังคมและยุติการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัย ด้านการให้ความคุ้มครองและช่วยเหลืออาทิสิทธิในการร้องทุกข์ดำเนินคดี นอกจากนี้ยังมีระบบคุ้มครอง ช่วยเหลือสตรี เด็ก ศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ระบบ Family Line ซึ่งเป็นช่องทางเผยแพร่ความรู้ และให้คำปรึกษาและศูนย์พึ่งพิงทาง โอ เอส ซี ซี เป็นต้น สิทธิทางการเมืองและสังคม สตรีมีสิทธิเลือกตั้งและสมัครเข้ารับเลือกตั้ง โดยไม่มีข้อจำกัดทางเพศ สวัสดิการด้านระบบประกันสังคม สวัสดิการทางแม่เลี้ยงเดี่ยวและครอบครัว โดยจัดตั้งศูนย์บริการแม่เลี้ยงเดี่ยวและครอบครัว เพื่อฝึกอาชีพ จัดสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ จัดหางานและเงินลงทุนหมุนเวียน ตลอดจนให้คำปรึกษา กองทุนเท่าเทียมระหว่างเพศ เพื่อคุ้มครองและป้องกันช่วยเหลือชุมชน และเยียวยา บรรเทาทุกข์แก่บุคคลที่ตกเป็นผู้เสียหายจากการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมระหว่างเพศ ด้านยุติธรรมโดยการดูแลผู้ต้องขังสตรีโดยคำนึงถึงความ แตกต่างทางด้านเพศภาวะในเรือนจำและเด็ก ติดผู้ต้องขัง รวมทั้งให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพผู้ต้องขัง ลำดับต่อไป ด้านเศรษฐกิจและการ การหารายได้ มาตรการสนับสนุนสตรีในด้านสำคัญต่างๆด้านเศรษฐกิจได้แก่ การบริหารจัดการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กรวมถึงขยายเวลา ปิดเปิดให้สอดคล้องกับคนทำงาน ส่งเสริมสตรี เอื้อต่อบทบาท ของแม่ในสถานประกอบการ จัดฝึกโครงการทักษะอาชีพในรูปแบบต่างๆเป็น call center และออนไลน์ให้กับ ความต้องการของกลุ่มเป้าหมายและมีกองทุนบทบาทพัฒนาสตรีซึ่งเป็นแหล่งทุนที่สำคัญ สำหรับปัญหาและอุปสรรคขอเชิญท่านวาสนายศสอนเป็นผู้นำเสนอคนต่อไปค่ะ